ครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube นะครับเนาะ เอามื้อนี้ <laughs> เป็นวันหยุดของผมนะเพราะ วันหยุดนะครับ เป็นวันเสาร์เนาะ เอามื้อนี้ผมมา เฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับผักไทยสวนผักไทยโกอินเตอร์เนาะเฮ็ดเองนะครับถึงเขาจะมาอยู่ไกลปานใดครับพี่น้อง ก็ยังอยากกินแบบของที่บ้าน เฮามีที่บ้านเฮานั่นคือเก่าบ่พื้นของบ้านเพิ่นมันก็หลายอยู่นั่นล่ะ ผักบ้านเพิ่นมาอีหยังก็หลายอยู่นั่นล่ะแต่ว่าเฮาอยากกินของเฮาอะนะ เบิ่งครับ เป็นสวน ที่ปลูกเองเนาะครับเนาะคนไทย มาอยู่ต่างประเทศเนาะครับเนาะ มาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างแดนเนาะ ครับอันนี้ก็บักถั่ว พร้อมจะได้ผลเลยเด้อพี่น้อง <laughs> ปลูกเองนะครับปลอดสารเคมีเด้อ อันนี้ กำลังสิเป็นหมาก งามงาม <laughs> อันนี้กระพักอัน นั่งตู <laughs> บอกหยาบบ่ได้เด้อ มีก็ มีผักร่วมนะครับผักบุ้ง ปลูกไว้กินเอง นะครับ กะเฮากะชีวิตเฮากะบ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะก็มีแต่ทำงาน ครับงามๆกำลังงาวเลย สภาพบ่เป็นตาปลูกได้นะครับแต่ว่ากะเฮาก็สามารถปลูกได้ อันบักตัวเฮาก็พันยอดเกิน พันยอดขึ้นให้มันขึ้นไปเทิง เพื่อมันสิได้กินหมากอะนะ ผมว่า อันนั้นก็เป็นใน กะเพรานะครับกะเพราของบ้านข้าเจ้านะครับเนาะ แต่ว่าไอ้ซุ่มผักบุ้งซุ่มไอ้พวกบักทั่วนี่ผมเอามาจากปุ่นเด้วังผมกลับไปพักนะ กลับไปพักประเทศไทยนะ กลับไปบ้านมาผมก็เอา พันธุ์ผักพืชไอ้ของบ้านเฮามาปลูกความเนาะนะครับ ถึงสิโก้สิรู้ปานใดเนาะมาเมืองนอกก็คือเก่าหั่นล่ะก็อยากกิน ของบ้านเฮาคือเก่าเนาะก็อยากกินต้มไก่ปิ้งปลาแบบอาหารพื้นเพอีสานบ้านเฮานะ อันนี้ก็บักเขือคืนเด้อนี่เด้อ <laughs> เราปลูกไปพอได้กินเนาะครับเนาะ หลังจากเลิกงานมาก็มารดน้ำเนาะ มื้อนี้ วันหยุดนอนตื่นขึ้นแล้วก็ ออกมาบ้า มาเบิ่งมาเฮ็ดคลิปผักไทยโกอินเตอร์ให้เบิ่งกันนะสะดอก <laughs> เอาฝากติดตามช่องผมให้นะครับเด้อผมเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเด้อ เป็นบ่าวคม ลูกอีสานหัวใจเกินร้อยนะครับเนาะอัปเดตชื่อใหม่ ครับ เดี๋ยวมีหยังเรื่องเล่าเดี๋ยวผมสิพยายามถ่ายทอดออกให้เบิ่งนะครับเนาะถ่ายทอดในมุมที่ดีๆสิ่งที่ดีๆนะครับเนาะ ที่ดีๆแม่นสีแรงปานใดก็แล้วแต่นะพี่น้องคันมีน้ำนะ น้ำเพื่อชีวิตนี่ครับนี่ปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยกันนิดเดียว แค่ขี้งัวน้องไส้ตักมาให้ ขี้งัวกะบ่ได้ใส่อย่างอื่นนะครับ มีแต่ขี้วัวกับน้ำเนาะ ผักอีตูก็งามงาม กับปลูกไว้ครับ กัน ขยากกันมาเก็บกินกันเฮาบ่ได้กิน กะ หมู่พวกเพื่อนฝูงนะครับเพราะว่าอาศัยอยู่ร่วมกันกับสิบเจ็ดคนนะครับคนไทย อยู่ในนี่ล่ะ อยู่ในหม่องที่ผมทำงานนะครับอยู่ในคิบูตนี่ล่ะ ผักบุ้งก็งามงามเด้พุ่นนะ ผักทั่วก็จะแม่นอย่าขึ้น <laughs> แต่ว่ามันก็ อาจสิบ่ไอ้ ดกคือบ้านเฮานะครับเพราะว่ามันเป็นไอ้พันธุ์ของบ้านเฮาแล้วก็มาปลูกอยู่พี่มันก็สภาพอากาศมันก็บ่คือกันน่ะนะ ครับแต่ว่าผักบุ้งนี่โอ้งาม เบิ่งนะครับพุ่นนะ เก็บกินนี่ครับหมู่หมู่พวกเพื่อนฝูงเขาก็เก็บกิน หุ่นงาม <laughs> เลิกงานมายังมาแลงกะ ง่ายๆนะครับชีวิตลูกอีสานเนาะครับ ง่ายๆก็คือยังมาแลงกินหยังมาม่า มาม่าแล้วก็แล้ว ก็มาเก็บผัก พืชผักสวนครัวเราเนาะไปกิน ครับ บักทั่วก็จะได้กินหมากอยู่วะ <laughs> เฮ็ดไปเสร็จแล้วครับ กับเวลาว่างๆเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะเฮาก็ชีวิตก็ตื่นขึ้นตื่นขึ้นก็ไปทำงานเนาะทำงานกลับมาอาบน้ำก็กินข้าวนอนถ้าวันหยุดอย่างนี้ก็นอนพักผ่อนเพื่อเอาแรงไปทำงานต่อเนาะครับเนาะ ก็บ่มีหยังบ่มีหยังหลายสิ้นเดือนก็ <coughs> รับทรัพย์เนาะครับ รับทรัพย์แล้วก็ส่งกลับบ้านให้พ่อกับแม่ให้ลูกให้หลานเนาะ ได้ใช้ได้สอยใช้ใจกันเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเนาะครับเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นโอ้ยขันบ่ทุกข์บ่ยากบ่ได้มาไกลวันนี้พี่น้องเอ้ย ก็ยังคำว่าอยากได้เงินอยากให้ครอบครัวดีขึ้น อยากให้ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ แต่ <laughs> ได้มาอยู่พี่แล้วนะโอ้ยทุกอย่างอ่ะบ้านเฮาดีเบิดครับ ทุกอย่างสบายครับ ก็มันขาดเรื่องเดียวเนาะครับเนาะขาดแค่เงิน บ้านเฮา แต่มาอยู่พี่ก็ดีอยู่นะก็ได้ดีอยู่ แต่อีกบ่โดนนะครับผมก็ได้กลับบ้านแหละ ก็ในความฝันก็สิเออ หลังจากที่เรามาทำงานเหน็ดเหนื่อย อยู่ในต่างประเทศเนาะครับเนาะ แล้วก็กลับขึ้นไปก็รีแลกซ์ตัวเองนะครับเนาะก็สิว่าคิดว่าสิไปหาเที่ยวเนาะครับเอาขอบคุณเด้อพี่น้องทั้งประเทศลาว เอฟ ซี เด้อที่ติดตาม ว่าทางประเทศไทยคือกันล่ะเดี๋ยว มีโอกาสนะครับผมไปเที่ยวกับผมไปเที่ยวประเทศลาวนั่นกะเดี๋ยวก็พยายามทักๆให้เด้อครับเด้อผมก็สิเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆเพราะว่าผม กลับไปฮอดพุ่นผมก็วางแผนอยู่นะครับวางแผนว่าสิให้รางวัลชีวิตตัวเองนะครับก็สิพุ่นละไปเที่ยวทางทางพุ่นล่ะ ทางอุดมสมบูรณ์แน่ทางพื้นเพเจ้าของพุ่นล่ะทางประเทศลาวพุ่นล่ะครับ ครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ผมเด้อ เดี๋ยว พุ่นล่ะมีโอกาสผมกลับก็อีก น่าจะเป็นปีหน้าปีหน้านะครับหมดสัญญาเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวฟังพุ่นล่ะครับ ไปหาพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุคนนะครับเนาะเอา มื้อนี้ก็ บ่มีหยังสิเว้าหลายหรอกครับ ตื่นขึ้นมาก็ว่าเฮ็ดให้เบิ่งกันนะ ที่ที่แรงที่สุดก็ยังสามารถมีชีวิตได้นะครับคันมีน้ำนะครับ โดยเฉพาะสำคัญน้ำใจนะครับน้ำใจเข้ามาอยู่ไกล บ้านจังซี่ก็ความสุขของผมก็คือจังซี่ล่ะเฮ็ดคลิป ทำงานแล้วก็ออกมา ทำ นี่แหละเฮ็ดปลูกพืชสวนครัวเจ้าของยามมื้อแลงจังซี่แหละแล้วก็ถึงเวลาค่ำก็นอนนะครับเนาะเอาคลิปนี้บ่มีหยังเว้าหลายครับผมก็ขอ จบไปแค่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามผู้รับชมเบิร์ดสุผู้สุคนนะครับผมก็ขอปิดคลิปไปแค่เพียงแค่นี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ